ไปเข้า
ใครให้อ่ะ
วันนี้มีข่าวดีมาประกาศ
ฮะ
มีข่าว
พี่เต๋อ
อะไร
อย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่
อ้าว
เขาเองเขาเอง
มีข่าวดีเหรอวันเนี้ย
ใครบอกมีข่าวดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออก
ซิงเกิลใหม่
เออ
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
อ้าวพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไงบ้าง
เออ
อันนี้เริ่มอะไรยังยัง
เอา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 เริ่มเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
หนูซื้อเองค่ะ
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือที่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะไม่สวยเท่าไหร่
ซื้อตัวเอง
เป็นเป็นการบอกว่า
ซื้อให้ คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะ มันต้องมีคนซื้อให้
เออ
เป็นการบอกว่าอยากได้แบบนี้
ไม่ ประเด็น
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ปะ
ประเด็น ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว แล้วเราก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
โอ้คนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผมถ้าเป็นอย่างนั้น
เออ
ทำไม
ไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวแนวนี้วิบวับแบบนี้
อ่าครับโอ้อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
แป๊บนึง
ครับ
ผมมันไม่มาแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เออ
อ่ะเป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
โหเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
เออไม่ได้ออกไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
โควิดโควิด
ยังไงนะอืม
แล้วก็อะไรแบบหลาย
นาน
ๆ อย่างเลยอะไม่ได้ออกเลยเนาะ
หลายปีครับ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ยกขึ้นมา
เขา
ไม่ค่อยมีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้อง
อ๋อต้องต้องมีคนคอยพยุง
ต้องแบบต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
ค่ะ
เนาะ
จริงๆมีมีงานคู่ติดต่อ
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
อะไรครับ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้วแล้วก็
เออ
สองก็คือ เออก็คือยากเลยกลับไปข้อแรก
อ่ะแล้วพี่เต๋อ
แต่เป็นคู่ที่ออกงาน
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสามมีสาม
แล้วพี่เต๋อหายไปไหนมา
ครับ
อืม
หายไปไหนมา
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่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 หมายถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้
ผมมี
ไปถ่ายเปรี้ยวปาก
อะค่ะ
เออ
อยู่
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
<laughs> คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
ไป
อ่
ใช่ครับไปหลายๆบทใช่
ต้องเขียนบท
า
มี
ให้หนูเล่นไง
มีเขียนบทด้วยครับ
อีกแล้วเหรอมันมือชกเขาอีกแล้วเหรอ
ครับครับ
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดมัดไว้แล้วมัดไว้แน่นเลย
อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วเออคนจ้างก็ไม่ไม่จ้างมาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> อ่า
สั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีถ้ามีก็รับรับครับ
ใช่ค่ะรับรับค่ะอาจจะไม่ได้มีอาจเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
รับแล้ว ครับ
จริงๆมันมีคนถามมะ
ฮะ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าเออไปพักใจ
อืม
ครับ
คงไปไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ่าแต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
อ๋ออยู่หลังกล้อง
ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้ครับ
นี
อ่ะไม่งั้นไม่งั้น
่
เป้าหมายผม
ถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมเนี้ยใหม่ดาวิกา
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้วอะ
ซึ่ง
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหม ทุกมุมมันเนาะอะไรที่เป็น
เออแปลก
กดไปกดไป
เขา
กดแบบว่าอุ้ยสวยเออสวยเออลั่นสวยสวยหมด
มั่วๆก็สวย เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่นไม่
ครับ
อ๋อ
ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อยู่แล้ว
ในในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
นะ
ใช่ประมาณนั้นก็
ต้องได้สักอัน
อ่ะ
ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วยังใหม่กี่ช็อตกี่กี่รูป
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
โอ้
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วพอ
แล้ว
ต่อต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
<laughs> แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
อ๋อ
สวยได้อีก
อ่
สวย
กี่
า
ได้อีก
รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
ไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกินเกินสองร้อยอ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาเขาลงรูปเดียว
ไม่กล้าพูดนะ
<laughs> ถ่ายประมาณสองร้อยเขาเขาหลับตาปือไปแล้วประมาณร้อยห้าสิบ <laughs> ซึ่งนี่คือเรื่องจริงด้วยนะ
เออ
เขาจะเข้าตาปือตาหลับตาจังหวะ
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
ใช่ผมความผิดผมผมกด กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูปร้อยรูปเก้าสิบเก้ารูปคือหลับตา
เออ เออเออ
อืม ใช่
มีคนเป็นปะวะ
เคยเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
ๆคือมันเป็น มันกดดันมากเพราะ
ไม่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันไม่มีเก็บไว้งานหน้า
เนาะ อ๋อโอเค
ได้แล้วเขาเขียนแล้วเต้นโจหัวขึ้นแล้ว
ครับ
พาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีมีงานหน้าแล้วเหรอพี่เก้า
ยังยังไม่มี
ยังยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
อุ้ยเขาถึงดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปดราม่า
มันยากนะ
อย่าไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ครับ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับแต่เท้าจิกอยู่นะ
อื ม อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่แต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าครับเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบเหมือนอยู่รอบๆตัวเขาอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆอืม
พี่เต๋อเองก็จะ ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เออเป็นเป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อืมอย่าง อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราเห็นไหมหรือว่ายังไง
เขา
อุ๊ยฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain ไปสิ
เขาก็มี
ฮะ
entertain
ให้ฝั่งนั้นแต่ฝั่งนี้
ก็มีบ้างเขาก็มี
ไม่ฝั่งนู้น
อ๋ออ๋อ
entertain เออ
เขาอยู่ยิ้มอยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
อ๋อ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  อ๋อโอเคโอเค
เออเออ
ฝั่งนู้นยังไปเรื่องถ่ายรูปอยู่
โอเค ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
อ่าจริงๆเขามีร้องไห้เราไหม
เขาเขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นอะไรเขาจะพยายามเก็บ คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึกดาวไปกับเขาอะครับเขาก็จะบอกว่าเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เขาเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
ไม่หรอ
โมโหเราอะครับ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain นี่หว่าฝั่งนี้
เห็นปะเห็นปะ
<laughs> เอาเราเอายังไงอ่ะบีบไม่ถูกอ่ะเนี่ย
เหมือน เหมือนจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่ครับเขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสอะไรแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ทำไม ทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบนั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะ
ครับ ครับ
เออ
ไม่แบบ โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือน
อ๋อ
อืม
มันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟัง
อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ <laughs> แต่พอน้อง
ใช่
อย่าง
ใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
อ๋อหมดใจ
งาน
เยอะเหมือน
อะครับหมด
เข้า
กัน
ใจ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าฮะ
เออ
มันมีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรเงี้ยครับแต่ตอนหลังก็ก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมคะว่าเกิดอะไร
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะ
ครับ
เออ
เขาไม่เล่นไอจีมาเดือนนึงแล้วค่ะ
ตอน <laughs> คือผมผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากเลยครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออพอคนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ไม่เข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
อ่า
ยังเข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
เก่งนะ
เข้าไอจีเป็นเป็นเข้าไอจีก็กด
ไม่รู้ เอาจริงนะถ้าหนูโพสไปสองเดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่อะ
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบ
เออ เออ
ที่แบบว่าแบบครับ
เออ
ที่แบบเหมือนแบบเออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมันมัน
อ่า
toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่
อืม
เออ
อย่างเงี้ยพี่เขา happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดูป้า
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
เออให้น้องก่อนยังไม่จบมาถ่ายรูปนะ
ไม่ใช่ครับก็ฝึกฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมปมในใจเรา
อันนี้อันนี้หนักมากอันนี้พยายามพยายามสู้กับมันมาหลาย
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
ปีอยู่
หนักใจผู้ชาย
บอกกับนางแบบของเราว่า
ครับ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเถอะ
เออ
<laughs> อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะอาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
โอ้จริงๆผมว่าอันนั้นก็อาจจะดีแต่ โอ้เนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
เอออาจจะอาจจะอาจจะดีอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
หึโอ้ย
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่ โอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ว่าคือข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะฮะ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ ไม่
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
อ่าโอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย
อ่า
พูดเลยฉัน
เออ
มีคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
กับข่าวดีอะไรอย่างนี้
ผมจะจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อ่า
ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่แม่แม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
ครับ เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
ถ้ามีข่าว เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พวกว่า
พี่เต๋อกระเป๋ากระเป๋าตุ้มๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋า
เอาไม่มีไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรเหรอ
จะฟังตัวไงอะคะ
แห้งเลย
กะ
อ๋อ
กะกะให้เอาแหวนมา
อ๋อ
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยอีกหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอะ
โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
หืม
พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เรารู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เราไม่
เออ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์พี่
อ่า โอ้ย
ไม่เห็นอะไร
แล้วเล่นเองก็กดดันเลยเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
พ่อมาจากการ
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
ไม่ใช่
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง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 ครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อย
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ๆยังยังยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
เขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
อ่า เออ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ด้านในกัน
ใช่ ค่อยๆแยบเหรอครับ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้มโอเค โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ